น้ำหอมที่เข้มข้นมากๆออฟฉีดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นยังกลิ่นหอมอยู่เลยนะครับและนี่ครับคือน้ำหอมพรมายาเป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่มี
ความเข้มข้นระดับ perfume
ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมกลิ่นถึงได้ติดหอมทนนานขนาดนี้และนี่นะครับคือสามกลิ่นแบบยูนิเซ็กนะครับกลิ่นแรกครับ Deep Green สีเขียวเป็นกลิ่นแบบ sport sport หอมสดชื่นมากๆเลยนะครับเหมือนกับว่าอาบน้ำมาใหม่ๆเลยเหมาะสำหรับหนุ่มๆสาย clean สุขุมผู้ชายท่านไหนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งเหงื่อเยอะๆนะกลิ่นนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเอาอยู่ยิ่งเหงื่อเยอะยิ่งหอมครับตัวต่อมานะครับเป็น Black Romance นะครับสีดำโอ้โหผมบอกได้เลยว่ากลิ่นนี้เมื่อได้กลิ่นแล้วนะเหมือนกับว่าเราไปยืนอยู่ริมทะเลเลยนะครับเป็นความหอมแบบสดชื่น ocean ocean สายน้ำทะเลอโรมาแบบผ่อนคลายผู้ชายคนไหนนะใช้แล้วก็จะดูโรแมนติกลึกลับน่าติดตามน่าค้นหาและตัวสุดท้ายนะครับนี่คือ Blue Lady สีน้ำเงินนั่นเองนะเป็นตัวดังของแบรนด์เลยนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าผู้หญิงจะใช้ได้อย่างเดียวแต่ผู้ชายพอได้กลิ่นปุ๊บรู้สึกชอบมากๆเลยนะครับพอใช้แล้วก็จะรู้สึกเท่ smart ดูหล่อดูนิ่งๆตัวนี้นะครับเป็นกลิ่น fruity fruity ดูหรูดูดีใช้แล้วรู้สึกว่าเท่ไปเลยครับออฟมีโปรโมชั่นให้นะครับซื้อหนึ่งขวดในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทซื้อสองขวดในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทซื้อสามขวดในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีโอนเงินมีปลายทางให้นะครับเห็นออฟรีวิวขนาดนี้แล้วนะครับอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับ